ถ้าเก็บจะยากหน่อยนะคะ แต่ว่าเห็ดสวยมาก So good, David.
คลิปนี้เป็นไฮไลท์เก็บเห็ดมันปู ในปีที่ผ่านมานะคะ วันนี้มีเพื่อนชาวฝรั่งเศส เพื่อนฝรั่งมาเก็บเห็ดด้วย หมานมากๆ โชคดีมากๆ รอดูสรุปผลการเก็บเห็ดท้ายคลิป พร้อมกับขายให้พี่คนไทย โรงงานมารับซื้อถึงที่บ้านค่ะ
My where mushroom and my camera go another side. <laughs> Nobody can see. So yellow place.
You keep it?
No, this is a warning inside. Hmm. This group here is big. Elisa, can you show on camera? Big tree of this. So, oh my God. Wait, it's far away. Okay. So nice. ทุกคน อุ้ย มา camera it go away. มันใหญ่ เห็นไหม เราตัดเก็บใต้ต้นสนแบบลำบากมาก I tell everyone <laughs> it's so heavy to come pick. What? Oh, so beautiful. Okay. <laughs> Mosquito. It's good. Have one place waiting for us.
Finally, it's not bad.
Mm, not bad.
Oh, those
Mm, you can cut them. Yeah.
Soon finish. Mm, another is uh, die already. This old. Okay, we go. Oh, I will show everyone this from Elisa. This only one group. And me. And we go. Back side of you too. นี่เรามาเจอ โอ้ย เอลิซา Around you in the run. Yes. อือหือเยอะมากค่ะ เรากำลังจะออกแบบเอาเห็ดไปเก็บที่รถหนึ่งรอบนะคะ I so happy always when I saw the big place. Mm, so beautiful, look like flower. สวยเหมือนดอกไม้เลยป้าป้าแม่แม่อืมอุ้ย mosquito again.
อืมสวยมาก In Thai is uh, more beautiful beautiful so much we say สวยมาก สวย yeah สวยมาก It's more beautiful. Same อ้อมสวยมาก She will happy. <laughs>
What mean?
Beautiful it mean so beautiful. สวย is normal beautiful.
So
สวยมาก
So
Yeah, you need to say สวย
So
สวย
So
สวย is unlucky. สวย unlucky.
Unlucky.
Yeah, it's สวย
So
Yes, beautiful.
So it's it's the same problem.
Yes, yes.
We don't have
Mm, the lake is so big.
Oh,
Mm. So do
Wow.
perfect every.
Yeah.
ขาใหญ่แบบสมบูรณ์มากเลยค่ะ แบบนี้ได้น้ำหนักนะคะ กลีบหนา แล้วก็อร่อยค่ะ เราเก็บขายนะคะ มีหลายคนมาถามว่าเอาไปทำอะไรกินบอกหน่อย ทำได้ทุกเมนูของเห็ดที่แต่ละคนชอบ แต่ที่นี่คือเก็บขายอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่เคยเหลือไว้กินเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกินได้ค่ะ ตอนนี้ขายไปก่อน นี่ สวยมากทุกคน สวยมาก ผลงานของเราสองคนค่ะ เรียกว่าได้สามตะกร้าเต็มๆค่ะ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศขายเห็ดตอนเย็นนะคะ To us, Elisa, for your job, good job. Hold the camera. ขายมาสิ มายืนทางนี้
เขาเป็น
โอ้ย
วันเขา
รับได้ไหมล่ะ มีคนดูสามสี่หมื่นคนอ่ะ
เออ อ่า
เราได้
ที่บ้านเขาเป็น
ได้อยู่ก็ที่เขากล่องล่างเลยนี่
ขวัญใจวันนั่นน่ะเออที่บ้าน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเอาคนไหนเป็นก้อนล่างนั้นเด้อล่างไง
เอาลังนั้นก่อน แต่ว่าใส่ลงไปในบัญชีวัดแหละ เขียนข้างบนเฉยๆว่านางได้กี่โอค่ะ สอนเพื่อนเก็บเห็ดนะ
มีความสุขเลย
โอเค
ามอยู่นี่ของเราอยู่
เอา
นี่มือใหม่นะ
งามอยู่นี่
เฉพาะข้างหน้าก็คือ
ครูไม่ครูไม่อายเด้ หนึ่งดอกหนึ่งปักกิโลของพี่นะ
ปีแรกหนูเก็บอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> ปีนี้ปีที่สองดีขึ้น
บอกงามอยู่
<laughs> ปีที่สองดีขึ้น
เท่าไหร่นะ
สักครู่ครับ
อ๋อยังไม่ได้
มามา มาขายหลายคนพร้อมกันก็สนุกกว่าค่อยคุยกัน
สนุกดี ของพี่ต้องสองอาทิตย์ครั้งอะถึงจะได้เจอตายอ่ะ
ต้องทำงาน
ระวังเด้อจะลาพักร้อนแล้วเด้อค่ะ
อันนี้
อันนี้ชั่งรวมได้เลยค่ะ
รวม
ห้าสิบหก
ดู for you five point six zero not bad so good บอ เป็นลูกมือพี่เนาะใครมาต้องอยู่ในฟิล์มหมดแหละ
<laughs>
เห็ดกับตาไป ของตายก็มีใช่ไหม
นี่ของไฟพันแล้วเนี่ยของไฟแค่นี้จ้ะ
ไปตอนไหน
อันเพิ่นอยากไปปั่นจักรยานประเด็นพนันหาโมงแรกเอาไปมาโบแมนจ่อย อยากมากไปเล่นเล่นน้ำจ่อย
ขยัน
อืมมักเล่นน้ำตัวเพิ่นน่ะ
นี่ ผู้บ่าวก็
ผู้บ่าว
เท่าไหร่คะนั่นน่ะ
สองจุดห้าค่ะ
<laughs> จะไปสอยจะหายแล้วพี่บ้าน <laughs> เออ
ไม่เบาเด้งาม งามงาม
อันนี้เอาคืนให้หน่อย
อันนี้ตั้งใจคัดให้
เรียบร้อยแล้ว
อืมตั้งใจค่ะ
ตั้งใจคัดปีนี้
มีไม่ตั้งใจด้วยเหรอ
ปีที่แล้วไม่ตั้งใจรวมไปเลยไง
อ๋อ
คลิปนี้เป็นการทำไฮไลท์จุดสวยๆตลอดฤดูการเก็บเห็ดมาให้รับชมอีกครั้งในช่วงหน้าหนาวนะคะ ให้หายคิดถึงป่าและเห็ดสวีเดน ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมา สวัสดีค่ะ
เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน